สวัสดีครับ ผมทนายไอทีนะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ข่าวดีพรุ่งนี้เงินสดเข้ารับสองสิทธิ์ทั่วประเทศ อีกสี่วันรับอีกรอบ รวมหกร้อยสิบห้าบาทฟังด่วน ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแจ้งข่าวดีนะครับ เพราะว่าวันพรุ่งนี้นะครับ สิบแปด พฤศจิกายน หกห้า จะมีเงินสดเข้าทั้งหมดสองสิทธิ์นะครับ แล้วถัดไปอีกสี่วันนะครับ ก็จะมีเงินสดเข้าอีกหนึ่งสิทธิ์ รวมสามสิทธิ์นะครับ จะได้รับเป็นเงินหกร้อยสิบห้า บาทนะครับ ข่าวนี้มาจากเว็บไซต์ The Bangkok Insight นะครับ เป็นข่าวของวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้ารับเงินงวดที่สองวันไหนได้กี่บาทใครได้บ้าง กดเป็นเงินสดได้หรือไม่เช็คเลย ผู้สื่อข่าวรายงานว่า Facebook กระทรวงการคลัง Ministry of Finance ได้อัปเดตการจ่ายเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยระบุว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจ่ายอะไรบ้าง เริ่มเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมบัญชีกลางอัปเดตการจ่ายเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปโดยมีรายละเอียดดังนี้ นี่นะครับที่เขาเขียนว่าตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ หมายความว่าตารางนี้นะครับจะเริ่มใช้ในเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเดือนพฤศจิกายนก็จะได้เหมือนกันกับเดือนตุลาคมนะครับ เพียงแต่ว่าวันที่มันอาจจะไม่เหมือนกันเท่านั้นเองนะครับนี่นะครับก็เป็นตารางของกรมบัญชีกลางนะครับ อัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจ่ายอะไรบ้าง เริ่มเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมายความว่าเริ่มตุลานะครับ แต่พฤศจิกาก็ยังได้รับอยู่นะครับ เริ่มจากทุกวันที่หนึ่งของเดือนนะครับ วงเงินค่าซื้อสินค้า สองร้อย หรือ สามร้อย บาทต่อเดือนนะครับ สำหรับแต่ละกลุ่มรายได้ของบัตรคนจนนะครับ รายการต่อมาก็เป็นส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม หนึ่งร้อย บาทต่อสามเดือนวงเงินนี้นะครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ถึงเดือนธันวาคม หกห้า นะครับ อันนี้หมายถึงที่คอรอมอขยายล็อตใหม่นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นค่าโดยสารรถบขส ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน แล้วก็จะเป็นค่าโดยสารรถไฟ ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ต่อมาก็เป็นค่าโดยสารรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที หรือ บี ที เอส หรือ Airport Rail Link หรือขสมก ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน สำหรับอันล่างสุดนี้จะเป็นของคนกรุงเทพกับปริมณฑลนะครับ ต่างจังหวัดจะใช้ไม่ได้นะครับ ของวันที่หนึ่งนี้นะครับ ทุกรายการเลยจะถอนเป็นเงินสดไม่ได้นะครับ แล้วก็จะไม่สามารถสะสมในเดือนถัดๆไปได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเงินที่พูดถึงนี้นะครับ ก็คือรัฐบาลจะโอนรอบสองนะครับ รอบแรกชุดแรกก็จะไปตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วนะครับ รอบสองชุดสองนี้ก็จะมีทั้งหมดสองสิทธิ์นะครับ ก็จะตรงกับวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ จะได้รับเงินอันแรกเลยก็คือเงินคืนค่าไฟฟ้านะครับ ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สามร้อยสิบห้า บาทนี้ต้องเป็นที่ท่านใช้จ่ายไปจริงนะครับท่านจ่ายไปเท่าไหร่ก็จะได้คืนเท่านั้นนะครับและสำหรับท่านที่จะได้นะครับท่านต้องไปลงทะเบียนให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับไม่ใช่ว่าท่านที่มีบัตรคนจนทุกท่านจะได้นะครับต่อมาก็เป็นเงินคืนค่าน้ำประปานะครับไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้น้ำประปาไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือนจะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกินหนึ่งร้อยบาทส่วนที่เกินจากหนึ่งร้อยบาทผู้ถือบัตรเป็นผู้ชำระเองกรณีตรงนี้นะครับเกินหนึ่งร้อยบาทได้นะครับแต่เกินสามร้อยสิบห้าบาทไม่ได้นะครับก็คือถ้าเกินหนึ่งร้อยบาทไปแล้วส่วนที่เกินหนึ่งร้อยแต่ไม่ถึงสามร้อยสิบห้านะครับท่านต้องจ่ายเองแต่รัฐบาลจะจ่ายให้ตั้งแต่หนึ่งบาทไปจนถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใช้เกินสามร้อยสิบห้าไปนะครับบาทหนึ่งก็ไม่ได้นะครับและที่รัฐบาลจะจ่ายนะครับก็คือที่ท่านใช้ไปจริงนะครับท่านใช้เท่าไหร่เขาก็จะคืนให้เท่านั้นนะครับแต่เงินคืนรอบสองวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนี้นะครับมีข้อดีก็คือเขาจะให้เป็นเงินสดนะครับแล้วก็สามารถสะสมไปใช้ในเดือนถัดๆไปได้ด้วยนะครับหลังจากโอนรอบสองในวันที่สิบแปดพฤศจิกายนแล้วนะครับรัฐบาลก็จะมีโอนให้อีกหนึ่งรอบก็คือวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนะครับเป็นเบี้ยความพิการสองร้อยบาทต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรที่มีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการหมายเหตุถอนเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ข้อมูลตรงนี้เป็นอินโฟกราฟิกของกรมบัญชีกลางเองนะครับสายด่วน call center ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ช่วงนี้กำลังมีการลงทะเบียนรายเก่ารายใหม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นสิทธิ์ใหม่ๆอะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้อาจจะน้อยนะครับก็คงต้องรอประกาศรายใหม่มานะครับเรียกว่ารัฐบาลน่าจะมีมาตรการอะไรออกมารองรับกับท่านที่ได้รับบัตรคนจนรายใหม่นะครับแจ้งเตือนผู้สูงอายุประจำวันที่สิบสี่พฤศจิกายนหกห้าอาจารย์หมอเตือนแล้วล่าสุดสัปดาห์เกือบแสนวันนี้ผมมีข่าวแจ้งเตือนท่านผู้สูงอายุทั่วประเทศนะครับวันนี้ท่านอาจารย์หมอได้ออกมาเตือนแล้วนะครับว่ามันกำลังจะกลับมานะครับโดยเฉพาะท่านผู้สูงอายุนะครับต้องห้ามประมาทเด็ดขาดนะครับเตรียมตัวรับสถานการณ์ที่กำลังจะกลับมานะครับข่าวนี้มาจาก เอ็ม คอท Digital หรือก็คือสถานีโทรทัศน์ช่องเก้านะครับเป็นข่าวของวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามาอีกแล้วหรือปีใหม่นี้อาจหมดสนุกหรือว่าระลอกใหม่กำลังมาเมื่ออาจารย์แพทย์จุฬาเผยรายงานประเทศในแถบเอเชียที่เปิดให้มีการเดินทางท่องเที่ยวพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เฉลี่ยรอบสัปดาห์สูงถึงกว่า หกหมื่น ถึง แปดหมื่น คนและมีแนวโน้มสูงขึ้นต่อเนื่องซึ่งที่น่ากังวลก็คือความเสี่ยงระบาดในกลุ่มเปราะบางทั้งผู้สูงอายุคนที่มีโรคประจำตัวแล้วก็กลุ่มเด็กเล็กที่มีการติดเชื้อแต่ละครั้งอาจจะต้องนอนโรงพยาบาลหรือเสียชีวิตรวมถึงเกิดปัญหาหลากหลายระบบในร่างกายนี่นะครับถ้าเป็นคนหนุ่มคนสาวนะครับติดโควิดมันก็เป็นเรื่องเล็กนะครับแต่สำหรับท่านผู้สูงอายุแล้วมันไม่เล็กตามนะครับตัวผมเองติดนะครับก็แทบจะไม่รู้สึกเลยนะครับแต่ญาติผู้ใหญ่ผมนะครับเมื่อไม่กี่วันก่อนติดไปแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นระวังด้วยนะครับวันนี้สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพั ห้าร้อยหกสิบห้า รองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์อาจารย์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กธีระวรธนารัตน์กล่าวถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยระบุว่าดูข้อมูลจาก Our World in Data ชี้ให้เห็นว่าหลายประเทศในทวีปเอเชียเป็นขาขึ้นอีกครั้งอย่างชัดเจนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่มีการเดินทางท่องเที่ยวสูงอย่างประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศเกาหลีใต้ที่ติดเชื้อใหม่รายวันเฉลี่ยรอบสัปดาห์กว่า หกหมื่น ถึง แปดหมื่น คน แล้วก็มีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งนี้ประเทศเหล่านี้มีระบบการรายงานการติดเชื้อใหม่รายวันทำให้ติดตามสถานการณ์ต่างๆได้อย่างใกล้ชิดและสะท้อนสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปได้ดีกว่าประเทศที่ไม่มีรายงานหรือปรับเปลี่ยนระบบรายงานจนทำให้ประชาชนไม่สามารถรับทราบสถานการณ์ได้ยามเกิดปัญหาวิกฤตที่ต้องการความร่วมมือในการรับมือหรือปฏิบัติตัวของประชาชนประเทศที่มีการรายงานที่ดีคนที่มีความรู้เท่าทันและปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องเหมาะสมทันต่อเวลาแต่หากไม่มีระบบรายงานที่ดีประชาชนย่อมตกอยู่ในสถานการณ์ต้มกบกว่าจะรู้ตัวภัยก็มาถึงตัวแล้วต้องสังเกตให้ดีว่าจำนวนการเสียชีวิตส่วนเกินจากทุกสาเหตุของไทยเราตลอดปีที่ผ่านมานั้นสูงกว่าหลายต่อหลายประเทศทั่วโลกและในทวีปเอเชียด้วยกันอย่างมากซึ่งในจำนวนนี้ย่อมมีกลุ่มผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ร่วมอยู่ด้วยไม่มากก็น้อยจากบทเรียนของสิงคโปร์และสหราชอาณาจักรที่เคยได้นำหลักฐานมานำเสนอให้ดูไปแล้วนั้นสะท้อนให้เห็นว่ามีสัดส่วนที่สูงมากและการติดเชื้อร่วมก็มีส่วนทำให้โรคประจำตัวอาจรุนแรงขึ้นจนนำไปสู่การเสียชีวิตดังนั้นการควบคุมป้องกันโรคและการทำให้ประชาชนรับรู้สถานการณ์จริงทันต่อเวลาจึงสำคัญมากนี่นะครับท่านใดที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วการติดเชื้อโควิดนะครับมันก็จะเป็นการติดเชื้อร่วมนะครับมันก็จะไปกระตุ้นไอเชื้อโรคที่ธรรมดามันทำอะไรเราไม่ได้นะครับมันก็กลายเป็นเชื้อโรคที่เก่งขึ้นนะครับแล้วมันก็จะทำให้มีอาการที่รุนแรงขึ้นนั่นเองนะครับสถานการณ์ปัจจุบันจำเป็นที่เราทุกคนควรป้องกันตัวให้ดีและเตรียมรับมือการปะทุในช่วงปลายปีถ้าเราป้องกันเข้มแข็งเพียงพอไม่ประมาทก็จะผ่านพ้นไปได้โดยลดความสูญเสียต่างๆไปได้การใส่หน้ากากอย่างถูกต้องสม่ำเสมอเป็นหัวใจสำคัญและจากข้อมูลในวันเดียวกันนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งรองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กเปิดเผยถึงความน่ากังวลของการติดเชื้อในกลุ่มเปราะบางซึ่งระบุว่าเด็กเล็กๆป่วยกันมากในอเมริกาข้อมูลล่าสุดจากทีมงานของ ยู เอส ซี ดี ซี เผยแพร่ใน เอ็ม เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ ฉบับวันนี้ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ติดตามการป่วยของประชากรช่วงวัยต่างๆที่ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ตั้งแต่มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าในตั้งแต่ช่วงกลางปีนี้เป็นต้นมา ซึ่งเป็นระลอกล่าสุดของการระบาด กลุ่มผู้สูงอายุเป็นช่วงวัยที่ติดเชื้อ แล้วก็ต้องนอนโรงพยาบาลรักษาตัวในโรงพยาบาลมากที่สุดนี่นะครับ เห็นไหมครับ กลุ่มผู้สูงอายุเรียกว่าเป็นแชมป์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรักษาเนื้อรักษาตัวกันให้ดีๆนะครับ อย่าประมาทเด็ดขาดนะครับ อย่างที่บอกนะครับ วัยรุ่นติดก็เป็นเรื่องเล็กนะครับผู้สูงอายุติดมันก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับ แต่ที่น่ากังวลก็คือกลุ่มเด็กอายุต่ำกว่า หก เดือน เป็นกลุ่มที่ป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาลมากเป็นอันดับที่สอง โดยมีอัตราการป่วยต่อประชากรแสนคนสูงกว่าช่วงวัย หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบสี่ ปีเล็กน้อย กลุ่มผู้สูงอายุนะครับครองแชมป์อันดับหนึ่งนะครับรองลงมาก็เป็นกลุ่มเด็กเล็กเป็นแชมป์อันดับสองนะครับ เด็กนี้คือเด็กต่ำกว่า หก เดือนนะครับ ก็คือยังไม่มีภูมิต้านทานนั่นเองนะครับ ข้อมูลข้างต้นตอกย้ำให้เราต้องระมัดระวังเรื่องการติดเชื้อในประชากรกลุ่มเปราะบาง ไม่ใช่แค่คนสูงอายุหรือคนที่มีโรคประจำตัว แต่หมายรวมถึงเด็กๆด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มีอายุน้อยกว่า หก เดือน การติดเชื้อซ้ำจะทำให้เสี่ยงต่อปัญหาทั้งระยะสั้นและระยะยาว งานวิจัยจากอัลอาลีแซดและคณะ เผยแพร่ในวารสารการแพทย์ระดับสากล Nature Medicine ในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชี้ให้เห็นว่าการติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่ละครั้งทำให้ผู้ป่วยมีความเสี่ยง ทั้งการป่วยจนต้องนอนโรงพยาบาล แล้วก็การเสียชีวิตรวมถึงการเกิดปัญหาลองโควิดในระยะยาว หลากหลายระบบในร่างกาย การติดเชื้อซ้ำ รีอินฟิคชั่น แต่ละครั้งก็ทำให้คนที่ติดเชื้อเสี่ยงต่อภาวะต่างๆข้างต้น ดังนั้นการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ป้องกันตัวอย่างสม่ำเสมอเป็นเรื่องสำคัญ ไม่ติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อซ้ำย่อมดีที่สุด การใส่หน้ากากอย่างถูกต้อง ระหว่างใช้ชีวิตประจำวันนอกบ้าน จะช่วยลดความเสี่ยงลงไปได้มาก นี่ก็เป็นคำเตือนของท่านอาจารย์หมอ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์ ซึ่งท่านเป็นอาจารย์หมอคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ท่านเป็นห่วงกลุ่มเปราะบางนะครับ โดยเฉพาะท่านผู้สูงอายุนะครับ ต่อมาก็จะเป็นกลุ่มเด็กเล็กนั่นเองนะครับ ท่านเตือนนะครับว่าระลอกใหม่กำลังมานะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านที่ดูคลิปจบแล้วก็เตรียมตัวตั้งรับกันให้ดีๆนะครับ อย่าให้มันทำอะไรเราได้นะครับ